สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นไทยเช้านะครับหุ้นไทยเช้าของวันที่ยี่สิบห้านะครับสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับวันนี้ก็เป็นวันศุกร์แล้วนะครับ สำหรับหุ้นไทยนะครับก็จะนำเสนอให้ทุกๆวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์นะครับเสาร์อาทิตย์หยุดนะก็ก็จะมาลงให้ทุกวันเสาร์วันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับประมาณนี้นะก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะมันคงมั่งคั่งมั่งมีทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับ มีเลขอะไรเช้านี้ก็มาดูกันเลยนะครับแทนคำขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยขอให้ทุกท่านโชคดีนะเฮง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 ดวงดีนะดวงหนุนกันนะครับประมาณนี้นะครับอ่าเราก็มาชมกันเลยนะครับวันที่ยี่สิบห้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเป็นวัน ศุกร์นะครับศุกร์แล้วนะครับหุ้นไทยเช้า สิบโมงห้านาทีนะเด่นเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะครับอ่าเด่นบนล่าง แปดเก้าศูนย์นะครับเน้นที่แปดกับเก้านะ แปดหนึ่งหนึ่งแปดแปดสองสองแปดแปดสามสามแปดแปดสี่สี่แปดแปดห้าห้าแปดเก้าสองสองเก้าเก้าสามสองเก้าเก้าสี่สี่เก้าเก้าห้าห้าเก้าเก้าหกหกเก้าเลขสูงนะครับส่วนชุดวินนะครับแปดสองสามสี่ห้าเก้าศูนย์นะอ่าตามนี้เลยนะครับ มองเห็นไหม มองเห็นอยู่เนาะอ่าครับ อืมอ่ามองเห็นอยู่ แปดเก้านะครับเน้นที่แปดกับเก้านะครับ แปดกับเก้านะครับนี่นะครับ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดห้านะ เก้าสาม เก้าห้านะอ่าอันนี้นะครับ นะครับชื่อเด่นว่างั้นเถอะนะ เก้าสี่ด้วยแล้วกันนะส่วนอันนี้เป็นชุดวินนะครับชุดวินนะ อ่าครับตามนี้เลยใครจะรูดก็รูดที่แปดนะครับแปดเด่นสุดนะ ส่วนเก้าตัวรองนะครับศูนย์เนี่ยพิจารณาดูนะใครชอบก็จัดไปนะครับประมาณนี้แปดกับเก้าจะมาเลยศูนย์ดีกว่ามั่งอะไรอย่างนี้ก็ตัดสินใจถ้าเขวเขวก็พักก่อนนะครับประมาณนี้นะหยุดหันหลังให้เลยนะครับประมาณนี้นะครับอารมณ์เสียก็ให้หยุดพักนะครับ อ่า เกิดเครียดก็ให้หยุดพักนะครับประมาณนี้นะครับ โชคมันจะมาตอนที่เราอารมณ์ดีๆนี่แหละประมาณนี้นะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับพบกันใหม่หุ้นไทยเที่ยงนะสำหรับหุ้นไทย เช้าก็ตามนี้ก็แล้วกันขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงๆครับสวัสดีครับ